ขอบคุณครับเจริญเจริญนะครับพี่ปังปอนเด้อ ผมจิเก็บไว้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันใดครับ
แบตหมดแบตหมดพี่ขอขึ้นก่อน
อันใดครับ ขอพันหนึ่งคืน อ๋อแบตเบิด อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอโทษขอโทษแป๊บนึง
ได้ ผมจิได้บ่ครับนี่
โอ้ยอะไรวะ โอ้ น้องทำอะไรอยู่จ้าเนี่ย
โอ้ขัดรองเท้าครับมีหยังครับ
พอดีพี่มาทำบุญแถวนี้
โอ้
พี่ว่าอยากพี่อยากช่วยบุญนะ
ว่างได้ครับ ช่วยบุญหยังครับ
พี่อยากช่วยน้องนะแบบว่า
ครับ
มีตังค์มาให้อะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
พอดีพี่มาหาทำบุญแถวนี้ก็เลยเดินผ่านมาเจอน้อง
อ๋อครับ
เป็นยังไงเรื่องช่วงนี้
โอ้ก็ดีครับ
อยู่กับใคร
โอ้ผมก็อยู่กับลูกสองคนครับพี่
เขาป้าป้าเอยเขาย่าป้าปิ่งได้กินไป
โอ้กินแล้วครับมื้อเช้านี้
เหรอลูกล่ะลูกเป็นยังไงเรื่องช่วงนี้
โอ้ลูกก็บ่ได้กินนมครับแม่มันทิ้ง
แม่ไม่ทิ้ง
แม่มันมีผัวใหม่ครับ
เหรอ
ครับ
อืมพี่มีหนีพี่มีพี่มีมาให้นี่
อันใดครับ
พี่มีเงินมาช่วยเหลือ
โอ้มีเงินมาช่วยเหลือบ่ครับ
ใช่
อุ้ย อุ้ย จักบาทอุ้ยอิหยังครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อิหยัง
ขอไลฟ์สดได้ไหม
อ๋อได้ครับ
ไม่ลืมไลฟ์สดเนี่ยขอไลฟ์สดได้ไหม
อ๋อลืมเลย อ๋อครับครับ
เดี๋ยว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 
ไลฟ์สดบ่ครับ
ขอไลฟ์สดก่อนขอไลฟ์สดก่อน
ครับอ๋อ
โอ้ย
ไลฟ์สดเนาะครับครับต้องมีเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ่ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อครับมาครับ อยากได้แบบใดให้ผมเว้าให้แบบใดครับ
ก็พูดธรรมดานี่แน่แบบว่าอืมพื้นเพเป็นนี่เป็นนี่เป็นยังไงอะไรงี้นะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับพี่ก็ถามผมเลยเด้อครับ
จ้ะ
ครับ
นี่ สวัสดีจ้านี่เด้อนี่โอ้โหนี่ได้มาช่วยเหลือทางนี้เนาะ
ครับ โอ้ครับสวัสดีครับเอ้าเป็นเกียรติหลายครับมื้อนี้พี่ปังปอนมาซอยครับ
โอ้
โอ้ย
พอดีวันนี้ออกมาหาทำบุญข้างนอกก็เลยแบบว่าเจอคนช่วยเนาะรู้สึกว่าดวงไม่ดีก็เลยแบบอุ้ยออกหาทำบุญดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
นี่
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้พี่นี่พี่อันนี้พี่หาย
อ๋อพี่ให้บ่ครับให้พันหนึ่งโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ
โอ้
เอาไปซื้อข้าวให้ลูกกินด้าซื้อนมให้ลูกกินด้า
อ๋อครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจริญเจริญนะครับพี่ปังปอนเด้อ ผมจิเก็บไว้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันใดครับ
แบตหมดแบตหมด
เอาเอา
แบตหมดแบตหมด
แบตเบิด
แบตหมด
เอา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 
อุ้ยเดี๋ยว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  พี่ขอขึ้นก่อน
อันใดครับ ขอพันหนึ่งคืน อ๋อแบตเบิด เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอโทษขอโทษแป๊บนึง
ได้ ผมจิได้บ่ครับนี่
โอ้ยอะไรวะ
อ๋อ แบตเบิดติ
เอามาเร็ว
โอ้ เอา
โอ้ย
พอได้อยู่บ่ครับมันพอใส่ได้อยู่บ่
ทำไมแบตหมดเอ้าเอ้า
เอา
พี่ให้ไปเท่านี้ก่อน
อันใดครับ เอายี่สิบบาทบ่ครับ
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาตอนแรกพันหนึ่งเหรอครับ พันหนึ่ง
แป๊บนึง
อ๋อครับ
เอาแค่นี้ไปก่อนน้อง
อ๋อครับ ยี่สิบบาท
อุ้ยแบตมาแล้ว
เอา
แบตมาแล้ว
เอาเอาได้ครับ โอ้โอ้พันหนึ่งโอ้แบตมาแล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปังปอนให้พันหนึ่งครับ โอ้ขอบคุณเป็นเกียรติหลาย
อุ้ย
โอ้ดีหลาย
วันนี้ทำบุญดีวันนี้ได้บุญดีได้บุญใหญ่พอดีเลยเนาะได้มาช่วยน้องกับ้ลูกสองคนเนาะ
ครับ ครับโอ ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมไปซื้อนมให้ลูกกินเด้อ
ครับผมขอบคุณครับโอ้ยเป็นเกียรติหลายครับ โอ้พันหนึ่ง
ปิดไหลก่อน
โอ้ ยสิได้ไปซื้อนมให้ลูกแล้วบ่ได้กิน นมหลายมือแล้วนมเบิดพอดี
ดูแลลูกดีๆเด้อ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนจากอัน
อะไรครับ เอา อะไรครับ
ขอเปลี่ยน โอ้พี่ช่วยแค่นี้เด้อวันนี้เด้อ
ยี่สิบบาทบ่ครับ
ใช่จ้ะ
เอาตอนนั้นพันหนึ่งเหรอครับ
ใส่กระเป๋าก่อน
เอาพันหนึ่งเหรอครับ
พันหนึ่งเดี๋ยววันหลังพี่เอามาให้หน่อยวันนี้พี่ถือมาแค่นี้เอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
เอาคือออกโซเชียลคือให้พันหนึ่งครับ
เอา
ฮะ
พันหนึ่งกันน่ะในโซเชียล
โอ้ในโซเชียลให้พันหนึ่ง
พอออกมาแล้วพี่ขอหายจากนี้เท่านี้ก่อนเนาะ
ปิดกล้องแล้วให้ยี่สิบบาท ไปครับ ไปมาทางใดกลับไปทางนั้นครับ แล้วแล้วไปบอก เอฟ ซี ว่าให้พันหนึ่ง แล้วให้ให้ยี่สิบบาท
เดี๋ยววันหลังพี่มาให้จริงๆพี่มาให้ใหม่เนอะ
ครับไป
วันนี้แบตก็ไม่ดีได้อะไรไม่ค่อยเสถียรไม่ดี
ไปกลับไปโลดไป กลัวมันแต่ลูกกูจีได้กินนมหามเอ้ย เอาหนาเนาะสูอีหลีเนาะสูนี่